เช้าวันที่อากาศสดใสณสนามบินดอนเมือง เราสองคนตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อตั้งใจจะเดินทางด้วยด้วยสายการบินนกแอร์ในช่วงเช้ามืดของบรรยากาศที่ผู้คนค่อนข้างคึกคัก ถึงแม้จะไม่ใช่ช่วงเทศกาลหรือวันหยุด ในวันที่อากาศค่อนข้างสบาย ในวันใกล้สุดสัปดาห์ การเดินทางของเราก็เหมือนกับการไปพักผ่อน เหมือนเช่นกับคนอื่นๆที่หาเวลาว่างให้กับชีวิต ของตัวเองให้หลีกหนีความวุ่นวาย เรามาถึงสนามบินสกลนครในช่วงเช้าที่อากาศดี ผู้คนทั้งเด็กเล็กผู้ใหญ่ก็ทยอยลงจากเครื่องไม่ขาดสาย วันนี้น้าสาขับรถมารับด้วยตัวเองที่สนามบิน ทำให้การเดินทางครั้งนี้สะดวกสบายและอบอุ่นกับการกลับมาอีกครั้ง ลงจากเครื่องได้ไม่นานอาหารอีสานมื้อแรกก็ตกถึงท้อง ความมีเสน่ห์ของอาหารอีสานก็คือธรรมดาแต่เรียบง่าย
ทำไมเขาถึงเรียกแจ่วหัวล้านอะแม่
หัวโล้นเลยพูดกันตั้งชื่อเองมันไม่มีอะไรไงมีแต่พริกกับน้ำปลากับ
อ๋อ
ในความเรียบง่ายของน้ำพริกที่แสนจะอร่อย เพราะเป็นเพียงอาหารติดบ้านในตอนเช้า แต่ทำให้คนเช่นเรามองว่ามันคือความอร่อยที่แสนพิเศษ ได้กินข้าวกับครอบครัวและแม่ผู้ที่แสนจะใจดีในช่วงชีวิตนี้ ความสุขเล็กๆในตอนเช้าในวันที่แสนพิเศษพร้อมเสียงหัวเราะ เสียงมีดดังกระทบเขียงไม้ชวนให้สนใจในเมนูแสนพิเศษนี้ พร้อมเครื่องปรุงแบบบ้านๆที่เตรียมพร้อมรอ
ย่องกินรู้ไหม
ย้องคืออะไรอะแม่
โยโย
ยอคือ
เออชอบโอ้ยโยกินให้อร่อย
เป็นอาหารจานโปรดที่น้าสาจะทำให้ทุกครั้ง อาหารทุกอย่างเป็นฝีมือของแม่และน้าสาที่ช่วยกันทำ เราสองคนใช้เวลาในการกินอาหารพร้อมพูดคุยสารพัด เรามีเรื่องเล่ามากมายที่คุยกัน เพราะสาระนั้นไม่ได้สำคัญ เท่ากับการได้กินอาหารและพูดคุยกับแม่และพี่สา ได้กินอาหารแบบพื้นบ้านที่ทำเองโดยไม่ต้องไปซื้อหา เราใช้เวลาในการกินอาหารมื้อพิเศษนี้พอสมควร และเราก็นัดหมายกันว่าเรามีภารกิจจะต้องไปทำอีกหลายอย่าง ในช่วงสายของวันเราก็ขับมอเตอร์ไซค์ที่ไปยืมเด็กในร้านมา เพื่อความสนุกที่ได้บรรยากาศแบบดิบๆกลางแดดร้อนๆ ความตั้งใจของเราสองคนที่จะได้ไปที่แห่งนี้ ให้ได้เมื่อมาถึงสกลนคร เมื่อมาถึงร้านความประทับใจแรกก็คืออยู่กลางทุ่งนานั่นเอง ภายในร้านกาแฟเป็นแนวสีดำตกแต่งร้านได้แปลกตา มีความเป็นเอกเทศของตัวเอง สำหรับร้านกาแฟริมทุ่ง และมีเพียงเราสองคนเป็นลูกค้าคนแรกในวันนี้ เพราะความเงียบสงบทำให้เรานั่งเล่นได้สักพักใหญ่ ของฝากจากกรุงเทพคือกล้วยเบรกแตกที่ทำให้เรางงและก็งงมาก
เนี่ยกล้วยเห็นไหมเขาเขาก็มีกล้วยแบบแตก
มันไม่ใช่กล้วยเบรกแตก ใช่ กล้วยเชื่อม
กล้วยฉาบกล้วยฉาบ
สรุปหอบกล้วยตากมาฝากคนต่างจังหวัด เราก็อดขำกับเรื่องนี้ไม่ได้ ในช่วงบ่ายของวันเราก็เดินทางไปเยี่ยมป้า น้าสารับอาสาพาขับรถไปใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที เพื่อไปเยี่ยมป้าผู้ที่มีพระคุณและเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ
ตอนนี้กำลังลงไป ซื้อหม่ำ ดู นี่ร้านอร่อย ร้านส้มตีนยายปัน ร้านส้มตีนยายปันอยู่ โคขุนพลยังคำ อยู่อยู่โคขุนพลยังคำ อ๋อ ได้มาซื้อของ อืม ใครใครปะวิ
ลองถามป้าดูว่ายังจำได้ไหมว่าใครมาเยี่ยม
สวัสดีค่ะ โอ้ยจำได้ด้วยโอ้เก่งเก่งปะวิ
ความจำดีมาก
จำจำดีมากอ๋อจำเอได้แล้วนี่ใครปะวิ
แล้ว
เออ
มากี่คนนี่
มาสองคนมาสี่คนมากับพี่สากับแม่ด้วย
ป้าวิยิ้มและหัวเราะที่ยังจำลูกหลานได้ เสียงป้าเรียกชื่อยังก้องอยู่ในความรู้สึกณเวลานั้น
แม่แม่แววหาใครเนี่ย นานๆได้มานะ มาบ่อย มีแต่คนมาหาบ้านหาช่อง ทีนี้ก็มาจากชลบุรี ซื้อโซฟาใหม่ให้ลูกเลย
อืม
บอกเอาอันเก่าเอาไปให้ลูกได้ดีใจแล้ว
ทำเราจะได้กลับไปอยู่นู่น จะได้กลับไปขี่มอไซค์ใหม่
โอ้เขาเอาไปแล้วโมไซค์เขาบอกให้ขี่เลย
ไปออกเอง
เอาใหม่บ่ เอาโมไซค์ไฟฟ้าบ่บาดนี้
เออใช่ ออกเองโลด
เสียงหัวเราะปะปนกับการพูดคุยตามประสาคนที่ไม่ได้เจอกันนาน ทำให้มีเรื่องเล่าและการแบ่งปันสิ่งของให้แก่กันและกัน คำอวยพรมากมายจากผู้หลักผู้ใหญ่เปล่งเสียงออกมาให้ได้ยิน ป้าวิดูจะมีความสุขและหัวเราะได้เสนาะหูยิ่งนัก
ยาเยอะๆนะ
ป้าความดื้อบ่ให้เว้าม
แล้วก็
องหน้าหน่อยมองหน้าหน่อยเออเออเออเจ๊มาโคเนี่ยเจ๊โคมาแน่พี่เลี้ยงเออ
และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้าย ที่เราได้พบเจอและพูดคุยกับป้า รักและอาลัย วิลาวัณย์ นาอุดม ป้าวิ